ระหว่างทางสาวๆเก็บภาพ
โอ้ยเอาจากมือกล้องตอนนี้ เบื้องหลังบ่
บ่
เพื่อสิได้รูปงามเห็นบ่นี่มือกล้องอ่ะว่าธรรมดาได้นี่นะจ้างมาเด้อนี่จ้างมาแตะไก่เด้อ ผมคนถ่ายรูปให้คุณ ก็สิหัวค่อยแหละเจ้านี่เจ้านี่
ทุลักทุเล
แล้วตอนนี้งามมา สู้สู้สู้ สัญญาณมันโทรได้อยู่แต่ว่าหักได้เลย ฮัลโหล แอคตลอดช่องนี้
ข่อยเมื่อยข่อยก็แอคได้มันบ่
บอกเตว่าแต่มีกล้องนะ
มื่นเดินนางน้อย
เดี๋ยวไปเรื่อยๆ
มีสายมีเสื้อให้ดึงเด้อนี่เด้อมีเสื้อให้จับ
เหยียบโขดหินไว้เหยียบโขดหินไว้อย่าสุไปเหยียบดินนะ
เดี๋ยวมาเนี่ย
เหยียบดินมื่นนะ เหยียบก้อนหินน่ะไว้
มีเสื้อให้จับเด้อจับเสื้อเด้อ
เหยียบก้อนหินไว้ วันนี้เพิ่นคือสิมื่นหลายเนาะเขาเอาเสือกมามัดให้
เดี๋ยวไม่ให้ตอนนี้ตี ไม่ได้ค่อยตอนนี้ตี
ถ่ายเบิด เอาทุกซอดทุกมุม
ตายห่าแล้วเจ้านี่เดี๋ยวให้เจ้าเด้อ หน้าก็บอกจะมานี่จะถ่ายไปทุกมุมนี้
ขึ้นกับฝนยิบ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 แต่ว่าขึ้นถึงฝนหยุด บัดลงมานี่ ก็ ฝนตกยุบยับยุบยับอยู่
ตอนเขาขึ้นมัน ยังบ่ตก
ตกหลายเนาะ
มันมาตกใหม่
หมอมันตกอยู่หลุมนี่เด้อยู่เทิงบ่ได้ตกเด้
นั่นแหละ เมฆมันลงมาฮอดลมนี่
ตัวนี้อันตรายสุดละ
โค้งอันตรายจ้า
นี่บนนี้โค้งอันตรายสุด
ฝรั่งมันรูดมองนี่ล่ะ
คือสิตะลูดตรงนี้ที่ฝรั่งมัน
มีเสือกนี่ละ
มันก็เหยียบบนก้อนหินตัว
มีเสือกให้จองอยู่จองเสือกเลยจ้า
มันก็บ่แม่นว่าสัน สุดบนสันสุดยังอยู่เทิงแต่ว่าบนนี้มันเป็นขี้ดิน
หักโค้ง
มันเป็นขี้ดินมันอาจจะมื่น
หักศอก
หักศอก
มุมหักศอกจ้า
แต่เราเหยียบกับก้อนหินมันก็บ่เป็นหยัง
โอ้ มานั่งหน่อย
ฮะ
กล้องเตรียม
นี่กล้องใช่ไหมกล้องเอา นี่กล้องแกว่างบ่
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ ได้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ขึ้นมาเลยปีนมาเลย
มาเช่ให้มันเห็นปองเด้อ มันเห็นปองเด้อ ชุดไปค่ะ
บ่เอาเด้อ
บ่ถังขยะไอ้กลับมาพี่ เนี่ยมาพี่
บ่เห็น
พูดเอามุมพูดนะตัวปองๆมาก็ไปลุมบอกงามก่อน
นี่
เนี่ยต้องภูเขาวัน
เขาลงแล้วกินอยู่เทิงนี่เขาก็ถ่ายอยู่ลุมมันถ่ายเกิดนี่
โอเค เอามาอยู่นั่นแหละ
เอา
ได้มาอยู่นั่นแหละ
ไปก่อนหามุมยืน
นี่ ความสุขอยู่ที่การเดินทาง
น้องไผ่กับโบฮู้อะไรมักเที่ยว โอเค
โอเคได้แล้ว
นี่น้ำตะมุมนี่น้ำจุ้งยิ่งอะไร
ที่ไหนบ้าง
มานั่งน้อย
เฝ้า
หมุดกล้องนี่ก่อนหมุดกล้องนี่ก่อน
หัว
หมุดกล้องนี่ก่อน นี่เบิ่งเนี่ย
คนละฟ้า
ยางบ่ดีเลยหัว
นี่ว่า ขาหอมค่ะ
โอเค
เจ้ามายืนอยู่นี่เจ้าก็ยืนถ่าเอาหู
มาจะไปหาที่ได้ให้เจ้าเบิ่งนี่งาม หมดกันบอก
เอาได้ปิดคลิปก่อนเด้อ